คุณธีรเดชคุณมณีนาถครับซึ่งทางผู้บริหารโรงเรียนยอมรับว่าไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับและอาจจะต้องทบทวนโครงสร้างของอาคารหอพักใหม่ด้วยโดยคำนึงถึงความปลอดภัยของเด็กเล็กมากยิ่งขึ้นครับ
หนึ่งวางแนวทางที่เราคิดถึงตัวอาคารที่เรากำลังจะสร้างใหม่ตรงนี้เพื่อว่าหนึ่งน่าจะเป็นชั้นเดียว และก็เหมาะสมสำหรับเด็กตามวัยที่อาศัยอยู่มากกว่า เพราะว่าอาคารปัจจุบันที่เสียไปตอนนั้นก็เหมาะสมไหมผมก็ตอบเหมาะสม แต่เป็นอาคารที่เราคิดถึงการอยู่คละอายุ มันน่าจะเป็นอาคารที่เหมาะสมระหว่างวัยและอายุที่เด็กควรจะอยู่มากกว่า
นายเรวัตระบุว่าจะปิดการเรียนการสอนเป็นเวลา1สัปดาห์นะครับเพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เข้ามาตรวจสอบข้อเท็จจริงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและไม่ต้องการให้กระทบต่อการเรียนการสอนของนักเรียนที่มีอยู่มากนัก ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้แจ้งให้ผู้ปกครองนั้นทยอยมารับกลับบ้านทั้งหมดแล้ว และหลังจากนี้ก็จะเร่งฟื้นฟูความเสียหายนะครับรวมถึงเยียวยาจิตใจของทุกฝ่ายทั้งนักเรียนผู้ปกครองและครู โดยยอมรับว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งแรกนับตั้งแต่ก่อตั้งโรงเรียนนะครับ ส่วนสาเหตุของเพลิงไหม้ยังไม่สามารถยืนยันได้ต้องรอการสืบสวนของตำรวจครับ ขณะที่ตลอดช่วงเช้านะครับยังคงมีญาติและผู้ปกครองนักเรียนหญิงมาสังเกตการบริเวณหอพักหลังที่เกิดเหตุ บางคนยังไม่สามารถระงับความเสียใจได้นะครับ ซึ่งก็มีทั้งเพื่อนผู้ปกครองรวมถึงเจ้าหน้าที่ที่มาประจำการจุดนี้คอยพูดคุยปลอบใจและป้องกันไม่ให้ฝ่าแนวกั้นของตำรวจเข้าไปภายในจุดเกิดเหตุครับ ขณะที่ด้านนอกก็มีการตั้งจุดรับความช่วยเหลือจากหน่วยงานต่างๆนอกเหนือจากที่ทางโรงเรียนตั้งจุดรับบริจาคเพื่อสร้างอาคารหอพักแห่งใหม่นะครับ โดยตลอดทั้งวันนี้มีการกำหนดการของเจ้าหน้าที่ระดับสูงทั้งในพื้นที่และจากส่วนกลางที่จะลงพื้นที่มาตรวจสอบข้อเท็จจริงรวมถึงให้กำลังใจครอบครัวของผู้สูญเสียรวมถึงการหาแนวทางช่วยเหลือเยียวยาต่อไปนะครับ เช่นเดียวกับรายงานที่ระบุว่าช่วงบ่ายวันนี้หม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็จะลงพื้นที่มาด้วยนะครับ ขณะที่การสืบสวนหาสาเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้นะครับยังอยู่ระหว่างการสอบปากคำของครูและผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ยังไม่มีข้อสรุปจนถึงขณะนี้นะครับ ขณะที่ผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์ในครั้งนี้5คนนะครับโดยเฉพาะหนึ่งในนั้นก็คือผู้ที่ถูกไฟไหม้ตามร่างกายมากถึง60%ล่าสุดอาการพ้นขีดอันตรายแล้วครับคุณธีรเดชคุณมณีนาถครับ